เฮ้ยงูจงอางมันอยู่เป็นคู่นี่วะ ตายหาแล้วไปตีคู่มันตาย คนโบราณเขาบอกว่าเดี๋ยวคู่มันต้องกลับมาล้างแค้นเราแน่
ตายมันตัว
ตรงไหนไม่รู้
ถึงแล้วเหรอคะ ถึงตรงไหนคะ แป๊บนึงนะ
มีไฟไหม ตรงไหนครับ
ล้อยาง
ล้อไหนครับ เดี๋ยวค่อยๆเข้ามาตรงนี้ได้นะแต่ว่าฟังผมนะถ้าเกิดว่าผมบอกให้ถอยก็ถอยนะ ล้อยางอันไหนครับ
ผมว่ามันเข้าไปรู้แล้วเนี่ยเราลองดูแล้วแน่ใจมันตรงไหนตรงที่ผมเห็นว่าจับตรงนี้แวบๆก็ผมดู
ผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยว
ลองดูก่อนว่ามัน หัวมันจะไปข้างนอกเปล่า
อยู่ข้างๆ
ใช่ใช่
อยู่
มาซ้ายนี่ก็วะ
ในที่นอนจริงๆอ่ะ
อันนี้นะ พี่ดี
มันมีล้อยาง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
อยู่ข้างใน
เห็นแล้ว
มันลุกมากเลยค่ะ
เฮ้ย น่าจะจงอางจริงด้วยพี่
อ๋อผมก็ไม่รู้อ่ะมันมองไม่ค่อยถนัด
เดี๋ยวนะค่อยเคลียร์
อ๋อ
นี่ก่อนได้ไหม ได้ใครช่วยมาเคลียร์
ยังไงดีคะ
อ่ะลงไหม
เดี๋ยวน่าจะเป็นงูจงอางคิดว่าแต่เดี๋ยวต้องเคลียร์อะไรพวกนี้ก่อน
เอาลงไหมล่ะมันจะลง
ออกก่อน
ออกไหม
รบกวนเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
นะ
เอาลงเองเลย บ้านอยู่ข้างนอก
มาดูได้ครับตอนนี้มาดูได้อันนี้มาถ่ายได้
ขออนุญาต
ครับ เดี๋ยวเอาออกทั้งหมดเลยฮะจะได้ทำงานง่ายๆระวังระวังก็คือตอนนี้เคลื่อนรู้ตัวแล้วเคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวแล้วเคลื่อนไหวแล้ว
ได้ยังผมบอก เขาไม่นั่นบอก
แป๊บนึงนะเคลื่อนไหวแล้วนะ เอานี่ค่อยๆออกไปก่อนได้ ระวังฝนจะตกแล้วด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานก่อน ไปหาพื้นที่ที่เหมาะสม จะอยู่ตรงไหนฝนจะตกเลยด้วย
อยู่เนี่ย
ไป เข้าไป เดี๋ยว เราจะพยายามเอาบ่วงเข้าไปคล้องก่อน ต้องเปิดไม้อันนี้ออก นะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม safety ตรงนี้ให้แล้วคราวนี้ก็พอคล้องได้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวใครควรจับหัว
ผมครับ
พี่ชินแล้วกัน
ครับ
พี่ชินก็คือว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะ โอเค นะครับคนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าผมบอกว่าให้ถอยต้องถอยนะพยายามหนีนะเพราะว่า อย่างจงอางนี่ก็จะเป็นงูที่ว่องไวนะพอสมควร อ่ะโอเค ค่อยๆเคลียร์นะ นู่นหัวนี้
105หัว
ยากนิดนึงนะ ค่อยๆ ออกมาจากมือผมไป ค่อยๆสะกิดช่วยนิดนึง เอาแล้วโอ้โหแล้ว เดี๋ยวมันอาจจะขึ้นมานะ เดี๋ยวค่อยๆคล้อง ตัวนี้มันแปลกๆนะ โอเค ค่อยๆดึง เบาๆโอเคอ่ะ ค่อยๆเอาออกมานี่พี่ชินจัดการเลยไปคล้องไปจับหัวเลย โอเคพอโอเคช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย คนอื่นอยู่ไหนคนอื่นมาช่วย
บีบจับให้ดี
ค่อยๆอย่าให้มันบิดอย่าให้มันบิด ดู ตัวใหญ่เหมือนกันนะสีสวยมากแต่ว่าดูมันแปลกๆสุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะ เอาไปโอเคไป โอเค การใส่กล่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการเองเพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึกขนาดนั้นค่อยๆปล่อย โอเค ค่อยๆเอาใส่ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ากล่องขนาดนี้เราไม่ควรใส่งูจงอางนะอันตรายอันนี้มันใส่งูเห่ามาแต่ว่าเราก็จะใช้ไปก่อนครับของไม่ครบ นะ
ออกก็ออกไง
ป้าหัดเล่าเรื่องของงูที่เขาบอกว่าไปตีตัวหนึ่งตายอ่ะอีกตัวมันจะตามมาแก้แค้นนะเคยมีใครเล่าให้ฟังไหมว่าเรื่องเป็นยังไง
มีไอ้แบบเนี้ยเขาว่าขนาดเขาไปเจอ บนที่ไอ้เขานั่นเขา ไม่นวลอ่ะ
อืมอืม
แล้วเขาโลเอากลางมุ้งแล้วเขาก็เอาเสื่อทับ
อืม อืม
เอาหินไปทับเสื่อเพราะไปอยู่หลังมุ้งดีนะมุ้งไม่เปื่อย
อืม
เขาก็บอกว่าเขาก็เอา นอนเอาไอ้ไม้มันก็เป็นเหล็กอ่ะเขาก็แทกมันตกงู
อืม
จงอางตัวใหญ่เท่าน้องอยู่เนี่ยอาจจะบอกก็ได้ไม่ปิดบัง
แล้ว อืม อืม
ฉันเป็นคนลอกเองเนี่ยต้นตะคองต้นเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
7 ศอก
จิตศอกจงอาง
เช้ามืดฉันก็ลุกหุงข้าว
อ่า
นี่ลังไอ้น้ำปลามันก็หยิบออกมางี้
อ่า
แต่ทีนี้ยังก็เอาตีนถีบเข้าไปแล้วก็ไปหาหน่อไม้ได้มาเป็นย่ามแล้วยังก็กลับมา
อ่า อืม
ลูกอีแป๊ดฉันเนี่ย
อืม
หลานฉันน่ะน้องอีเนี่ย
อืม
มันก็ งูแม่งูเขาจะกินข้าวกันไงแม่งูโอ้โหประโคดแต่มันก็ไม่ทำอะไรเด็กไม่ทำอะไรแป๊ด
อืม อืม
พอไอ้นุชผัวไอ้แป๊ดกลับมาก็เห็นว่าเป็นจงอางที่มันล่วงเนี่ย
อืมอืม
ฉันมารอบสองแล้ว
อืม
ว่าโอ้โหมันเรียกฉันใหญ่แม่เอามามาเร็วมามาเร็ว หมาฉันมันสู้เงาเห่าหม้อไงมันกัดจะเด็ดหมดเลยแหละ
อืม อืมอืมอืม
มันก็มา มันก็เลื้อยออกมาเข้ามาเล้าก็แป๊ดมันเรียกอยู่ฝั่งโน้นทางที่ล้างชามนะ
อืม อืม อืม
มันก็เอาไม้แย่เข้ามา
อืม
มันก็เข้าไปเล้าที่เจ้าก็พุ่งออกประตูนั้นนะดิ
อืมอืมอืม
ตูครัวพุ่งออกมาขึ้นต้นเนี่ยต้นตะไอ้ตะขอต้นเนี่ย
อืม
ที่ฉันให้ลูกเขยฉันลาน
อืม ครับครับ
เดี๋ยวไอ้นุชก็เอาไม้แย่จะให้มันเลื้อยตกลงหลังคาก็ให้เขาไปบอกว่าไปซะ
อืม อืมอืม
โอ้พักขับไอ้นุชนะดิ
อืมอืมอืม
ขับไอ้นุชแผ่แม่เบือกถูสูงริ้วเลยค้อนตัวไอ้นุชน่ะ
อืม อืม
เอาละนุช
อืม
เมื่อไม่ไปแน่
อืม
โดน
โดน
ลูกซองห้านัด
ลูกซองอ๋อยิง
ยิงเลยเนี่ยยิงตรงนี้เขาขึ้นนี่แล้ว
ยิงไปเลย
เขาก็ กระโดดตามกิ่งไอ้จามจุรีพวกนี้ไอ้มะค่าเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ไปอยู่ตรงนี้จุดนี้เลยฉันยิงตกตรงนั้นน่ะ
อ่า อ่า อืม
ตูดตกมาเมียมาฉันฟัดเล็กเร็วหมดเลยหลังลี่หักหมดอ่ะ
อืมอืม
ฉันก็บอกมาฉันพอแดงพอกูเองเป็นว่าไม้จะไปตี
ป้าเกเล่ามาฟังแล้วมันก็เพลินดีนะ
เพลินเพลิน
แล้วปะทะงูจงอางอะถ้าเกิดมันถ้าเกิดไปทำร้ายมันตัวเนี่ย
อ่า
แล้วมันจะอาฆาตไหม
คือจริงๆเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลมากๆว่าเฮ้ยถ้าเราไป
อืม
ทำร้ายงูจงอางสักตัวหนึ่งคู่มันจะตามมาแก้แค้นไหม
อ่า
ปกติเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีคนพบอยู่ที่บอกว่าพอไปตีตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งตามเข้ามาเนี่ยมันยังมีการพบอยู่และเป็นข้อเท็จจริงด้วยไม่ใช่เขาเล่ามาเฉยๆ
อืม อืม
แต่มันมีคำอธิบายที่แตกต่างกันไป อันดับแรกเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะเจอ เหตุการณ์หรือปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ย คุณจะต้องตีงูจงอางหรือว่างูอะไรก็ได้ที่เป็นเพศเมีย
มันแล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ
ก็คือยังไม่จบนะ
อ่า
ก็คือเพศเมียนี่คือองค์ประกอบที่1องค์ประกอบที่2ต้องเป็นเพศเมียที่พร้อมผสมพันธุ์ ในฤดูผสมพันธุ์
อ๋อที่เขาว่ามันปล่อยอะไร
ฟีโรโมน
ฟีโรโฟน
ฟีโรโมน
อ๋อฟีโรโมน
ดังนั้นถ้าสมมุติว่า มันพร้อมผสมพันธุ์เนี่ยมันจะบอกตัวผู้ยังไง
อืม
งูพูดได้ไหม
พูดไม่ได้
นะมีโทรศัพท์ไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วจะสื่อสารยังไง
มันก็ปล่อยอะไรซีโฟน
ฟีโรโมน
ฟีโรโมน
ใช่ก็คืองูตัวเมียเนี่ยก็จะปล่อยฟีโรโมนฟีโรโมนจะเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่มันจะไปกระตุ้น
อ๋อ
การผสมพันธุ์
ให้ตัวผู้
ใช่
ให้ตัวผู้รับรู้
ฟีโรโมนเนี่ยมันจะฟุ้งกระจายไปในอากาศ
อ๋อ
งูรับกลิ่นทางไหน
ทางลิ้น
ทางลิ้น
อ่า
ตัวผู้เนี่ยพอใช้ลิ้นเนี่ยสัมผัสกลิ่นได้เนี่ย ก็จะชูคอขึ้นเลยแล้วก็แลบลิ้นรัวๆเลย นะแล้วก็ตามไปจุดที่ปล่อยฟีโรโมนมาเพื่อผสมพันธุ์กับตัวเมียดังนั้นเนี่ยการที่ไปตีตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งมาเนี่ยมันไม่ได้มาแก้แค้น
อืม อ๋อ
มันจะมาผสมพันธุ์ ตามธรรมชาติของมัน
อืม
เคยมีกรณีที่มีคนจับงูจงอางตัวเมีย ได้แล้วก็เก็บเอาไว้ปรากฏว่าภายใน ประมาณ ไม่กี่วัน สัปดาห์หรือ10 วันนี่แหละมีงูจงอางเพศผู้เข้ามาอีก 4-5 ตัวเลย
อืม
นะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็อาจจะพอเข้าใจได้แต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีองค์ความรู้แบบนี้ เราได้รับความรู้มาเราก็สามารถที่จะเอาองค์ความรู้เดิมนะมาผสมกับความรู้ใหม่ๆแล้วก็มาอธิบายแบบนั้น ดังนั้นที่บอกว่างูจงอางจะอาฆาตเนี่ย มันเป็นไปได้ยากนอกจากว่าเราไปตีตัวเมียแล้วตัวผู้มันตามมาแต่ไม่ได้ตามมาเพื่อกัดเรา
อืม
ตามมาเพื่อผสมพันธุ์
โอ
เพราะมันไม่รู้ว่าตัวเมียตาย้ไปแล้ว